โอฮะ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 โอ โอฮะ
เลือกคนรุ่นใหม่ใส่ใจพัฒนาเพื่อชาวประชาชาวบึงพระหมู่สอง
บุญบั้งไฟเดือนหก
วันอังคารที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้พร้อมใจเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านคนใหม่
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง Myheart Studio
มาเป็นผู้นำในการพัฒนาหมู่บ้านให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาโปรดพร้อมใจเข้าคูหาเลือกคนรุ่นใหม่คนดีใจซื่อมือสะอาดมีความสามารถจุฬาลักษณ์พรหมส้มซ่าหรือน้องหนึ่ง
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง
เบอร์สอง เบอร์สอง
Myheart Studio
เบอร์สอง
กะจังว่าสาว
เข้าใจเข้าถึงพึ่งได้พร้อมอาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องในตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านหนองตมน้อยคนใหม่ก้าวหน้าก้าวไปพร้อมกันโปรดเลือกเบอร์สอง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 
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง Myheart Studio
บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาเอาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงถ้ามันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาบ่ต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมามวนน้ำกันสักครั้งกลับคืนมาลองเล่นต้มสักทีอ้อฮะ
เบอร์สอง
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง Myheart Studio